เอาพี่ท็อปวันนี้ไปไหนกันคะเนี่ย จะเตรียมตัวไปไหนกัน
พามาลองรถกระบะ
คันไหนคะ
คันนี้แหละ
อ๋อคันนี้นะ
ใช่
อีซูซุใช่ไหมคะ อ๋อ
คือหลายคน
ค่ะ
นะเขาบอกว่าที่ทำคลิปเนี่ย เนาะก็มาหลายคันละนะครับนะอันนี้บอกก่อนนะ Super Platinum นะครับ นะ4 ประตูนะปี 2010 เครื่อง
ไป ค่ะ
2,500 ขับดีไหมเดี๋ยวมาดูกัน
ไปกันเถอะค่ะ
เชิญ เอา ไม่ปิดกระจกอ่ะ โอเคสวัสดีครับผมท็อปจากเต็นท์รถ Top10garage รถมือสองคุณภาพดีต้องที่ Top10garage นะครับนะ เดี๋ยวมันจะมีสัญญาณกระตุกนิดนึง นะครับ อ่ะไปเองนะครับนะ
ค่ะ
กดทิ้งไปก่อนนะครับกดทิ้งไปก่อน
โอเคมาแล้วค่ะ
นะครับนะขอโทษทีนะพอออกจากสัญญาณ Wi-Fi นะครับก็เข้าสู่ นะโหมด 4G ของเรานะครับและรถของเรามันจะไหลลื่นเหมือน 4G 5G ไหม เดี๋ยวมาดูกันนะครับนะ คันนี้เป็น Isuzu นะครับ4ประตูเครื่อง 2,500 ตัวนี้เป็น Super Platinum นะครับนะ เกียร์ธรรมดา ลองสักรอบสิมันลื่นไหม เกียร์ออโต้ไม่มีทางได้ลมนี้หรอกบอกเลยอืด แต่ 2,500 เนี่ยประหยัดด้วยอึดทนถึกด้วย มันวิ่งยังไงอ่ะ ลอง ไม่ปาดหน้าใครนะครับอย่าดราม่านะครับ
โอ้ย
โอเคนี่คืออารมณ์เร่งแซงนะครับนะที่ทำให้ดูเนี่ยไม่ปาดชาวบ้านนะไม่ได้เป็นสิงควันดำไม่ใช่นะ
ละ ค่ะ
นะ เราไม่กระทำผิดกฎหมายนะครับแต่อันนี้ลองให้ดูนะครับนะว่าคุณเวลาคุณเร่งแซงเนี่ยคุณจะปลอดภัยไหมแล้วรถไอ้บอกว่าเครื่อง 2,500 เนี่ยสู้ 3,000 ไม่ได้เนี่ย แน่ใจหรือเปล่า แน่ใจหรือเปล่า นะ และที่บอกว่าอยากได้เกียร์ออโต้เนี่ย คุณแน่ใจเหรอ คุณเห็นแล้วใช่ไหมเกียร์ธรรมดาซ่อมก็ถูก นะ10,000 กว่าบาทนี่คือแทบจะยกเครื่องเลยนะไอ้ยกไอ้ลูกเกียร์เลยนะใช่ไหม
ค่ะ
คาร์ดนะหวีคาร์ด คุณโดนเกียร์ออโต้เข้าไปเนี่ย1อืด2ซ่อมแพงแน่ใจเหรอ นะแล้วรถกระบะมาใช้เกียร์ธรรมดา นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ กดทิ้งโทรศัพท์ไปก่อนเนาะใจเย็นๆเดี๋ยวโทรกลับใจเย็นๆแป๊บเดียวนะ คันนี้เครื่องเดิมนะครับนะเกียร์ดี ช่วงล่างเบรกโอเคและตัวนี้คือตัวยกสูงนะครับยกสูงดูยังไง หมุด ที่ล้อมันยึดเป็น5รูมันคือ Hilander นะครับตัวนี้คือ4ประตูนะครับภายในสวยๆเลยนะครับแอร์เย็นๆนะครับนะมีจอทัชสกรีนให้ด้วยนะครับแต่ขออนุญาตไม่เปิด อยากได้ยินเสียง อยากได้รู้ว่าเฟืองท้ายหอนไหมอยากได้ยินว่ายางนะครับ มันหอนไหมลูกปืนล้อมันดังหรือเปล่านะครับนะ อารมณ์ feeling เนี่ยพวงมาลัยเต้นไหม นะ เครื่องไหลลื่นเป็นยังไงเกียร์ สับว่าวไหมนี่ปล่อยมือตะกี้อย่าปล่อยนานนะครับทางแยกศูนย์ได้นะโอเคนะ เบรกนะครับพวงมาลัยไม่สะบัดนะครับนะ คลัตช์ไม่เสียนะครับ เครื่องแห้งๆเทอร์โบไม่แฉะนะครับนะเกียร์สับได้แบบ ขออนุญาตนะฮะขออนุญาตนะครับโอ้โหโทรยับเลยครับนะแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะครับนะ เกียร์ธรรมดาโอเคเลยเฟืองท้ายโอเคลูกปืนล้อโอเคช่วงล่างเบรกโอเคนะยางเต็มสีเต็ม ภายในไม่โทรมระบบไฟฟ้าแอร์ใช้ได้หมด นะครับนะแอร์เย็นนะเพลงเพราะรถขับดีแต่ขอไม่เปิดตอนนี้ได้ไหม และดูไลฟ์นี้นะได้อะไรบ้างนะครับนะ ฟรีค่าจัด นะครับนะ 10,000 ฟรีภาษีพรบหน้ารถอีก 4,000 น้ำมันเต็มถังอีก 2,000 กว่าเคลือบแก้วอบโอโซนให้อีก 12,000 นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องให้อีก 3,500 จัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้านอีกแล้วครับท่านอยู่ในประเทศไทยอย่าบอกว่าไกลเหนือใต้ออกตกไปหมด ไปดูในโปรไฟล์ของจริง นะครับมีสถาบันการเงิน นะครับ ทุกที่รองรับสำหรับทุกอาชีพนะครับนะแบ็คลิสต์ไม่ต้องคุยกันนะเลิกบอกเลยชัดนะ นะ จัดไฟแนนซ์นะครับถึงที่ส่งฟรีถึงบ้านจองเพียง999 บาทหากไม่ผ่านโอนคืนดูปากนะครับที่อยู่ได้เพราะขายรถไม่ใช่ยึดมัดจำนะครับและนี่ไม่ใช่โจรนะเสื้อท็อป 10 กันหมดนะครับและเดี๋ยววนเข้าไปดูที่เต็นท์กันอีกทีนะมีรถอะไรบ้างไปดูนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะ และบอกเลยนะครับรถมันใช้ได้กับขี่สินะครับนะและรถทุกคันเราการันตีเรื่องชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมสวมซากสวมทะเบียนเปลี่ยนเครื่องตอกเลขแต่ต่อตัวถังตัดดาวซี หากตรวจพบว่าเป็นไปตามนั้นและเป็นรถที่อุบัติเหตุเนี่ยเราซื้อคืนทุกกรณีนะจ๊ะ ชัดเจนกันนะคันนี้ยางเต็มสีเต็มขอเน้นย้ำเครื่องแห้งเกียร์ดีช่วงล่างเบรกโอเค นะลูกปืนล้อเฟืองท้ายหรือยางไม่มีหอนนะแอร์เย็นนะเพราะถ้าไม่เย็นนี่บ่นกันทั้งคันแล้วนะครับนะระบบไฟฟ้าใช้ได้โอเคเลยนะพวงมาลัย power central lock นะกระจกไฟฟ้ากุญแจรีโมทนะภายในนี้ผ้าเดิมดูดิไม่ได้หุ้มใหม่นะจ๊ะ โคตรสวยนะตัวนี้คอนโซลดำนะครับแผงข้างจะเป็นสีเบจแบบนี้แหละภายในเป็นสีเบจแบบนี้แหละหลังคาเป็นอย่างงี้ ไม่ย้วยไม่ตกท้องช้างนะตะเข็บเม็ดอาร์คแนวเชื่อมเม็ดกระจก เดิมหมด ชัดไหม ชัดเจนนะขับดีไหมให้ดูแล้วเสียงออฟแอปไม่มีเลยนะครับชัดเจนกันนะหากคุณมาจากเส้นบรมราชชนนีเนี่ยโทษทีมาจากทางบางใหญ่ข้ามบรม หัวมานะในศูนย์รวมรถยนต์ PSP ก่อน BYD นะ PSP ทางเข้า2ได้ในสุดเต็นท์ Top10garage เห็นไหม ของจริงนะ อ่ะโอเค